สวัสดีครับ วันนี้ GTR Bike จะมาแนะนำจักรยาน trinx เป็นจักรยานพับนะฮะ รุ่น ka2016d นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น 120 นิ้วนะครับ 16 สปีด ชุดเกียร์ก็จะเป็นผสมกันนะฮะ ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นคาริส สับจานหน้านะครับ แล้วก็ตีนผีจะเป็น เอาตัดนะฮะ เป็นดุม โม่นะครับ เฟืองสวม ตัวนี้ก็จะเป็นล้อของ trinx เองนะฮะ จะเป็นอโนไดมาเลยนะครับ ทั้งวงล้อสีสันสวยงามนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะฮะ shifter นะครับ เป็น shifter แยก ชิมาโน่ครับ จุดพับแข็งแรงนะครับ ปั่นดีสบายคุ้มเงิน บริการจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อได้ที่ 0802515885 นะครับ หรือจะเข้าไปชมในเว็บไซต์ก็ได้ครับ www-format.com นะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ